ส่วนการเตรียมความพร้อมด้านอื่นๆนะครับท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งสร้างความเข้าใจประชาชนในพื้นที่ เจ็ด จังหวัดชายแดน รวมถึงการให้เตรียมความพร้อมหากเกิดเหตุปะทะเกิดขึ้นบริเวณชายแดนไทยกัมพูชานะครับส่วนมาตรการต่างๆที่ออกมาหลังการประชุมสมชท่านนายกก็มองว่าเข้มข้นมากแล้ว โดยเรื่องนี้นะครับทางด้านของนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านได้กล่าวถึงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาภายหลังการประชุมครม.นะครับบอกว่า กรอบระยะเวลาในการระงับ Joint Declaration จะสิ้นสุดลงก็ต่อเมื่อกองทัพไทยจะเห็นว่าการเป็นปฏิปักษ์ของฝั่งกัมพูชาไม่มีแล้วพร้อมกับระบุว่าพอใจกับมาตรการในที่ประชุมสมช.วันนี้ซึ่งมีความเข้มข้นมากแล้ว
กรอบระยะเวลาที่ระงับเนี่ยมันจะนานขนาดไหนครับ
ก็จนกว่าความเป็น จนกว่ากองทัพไทยจะเห็นว่าความเป็นปฏิปักษ์ของเขา อ่า ไม่มีแล้ว
ขอทางหน่อยครับพี่
ประเทศไทยไม่มีระเบิด แบบนั้นครับ
ในใจท่านเองอยากให้มันเข้มข้นมากกว่านี้ไหมคะ
ก็นี่ก็เข้มข้นนี่ก็เข้มข้นมากแล้วนะครับ
ท่าทีกองทัพเป็นยังไงบ้างคะท่าน
ทุกคนให้ความคิดเห็นหมดครับ
มีอะไรที่เราจะยกมาตรการเข้มข้นมากกว่านี้ไหมคะหรือขึ้นอยู่กับปัจจัยอะไรไหมคะ
ก็ตอนนี้เราก็ไม่ได้ทำทั้งสี่ข้อแล้ว เราทำในสิ่งที่เราคิดว่า สมควรจะทำ
ในขณะที่นายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับได้ระบุเพิ่มเติมว่านายกรัฐมนตรีได้แสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถือเป็นความสูญเสียที่ไม่ควรเกิดขึ้นบนผืนแผ่นดินไทยโดยให้หน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับระงับ Joint Declaration ที่ไปลงนามที่กรุงกัวลาลัมเปอร์มาเลเซียอย่างไม่มีกำหนดรวมถึงข้อตกลงต่างๆด้วย
ท่านโฆษกครับขอกรอบเวลาในการระงับอะครับ มันจะนานขนาดไหนครับ
ไม่มีครับ ไม่มีกรอบเวลาในการระงับ ไม่มี deadline ทางกลาโหมเนี่ยนะครับก็จะประเมินไปเรื่อยๆจนกว่าความเป็นปฏิปักษ์ของกัมพูชาจะลดลงนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับอันแสดงให้เห็นนะครับว่าการที่ทหารไทยไปเหยียบกับระเบิดที่กัมพูชาวางไว้ในดินแดนไทย แสดงให้เห็นว่าความเป็นปฏิปักษ์ของกัมพูชาที่ยังมีอยู่กับไทยเนี่ยยังคงอยู่นะครับ ฉะนั้นวันนี้เนี่ยยังไม่มีกรอบเวลาว่าจะดำเนินการไปอย่างไรนะครับ ในส่วนของ ข้อตกลงเก่าๆหลายอย่างในเรื่องของ จี บี ซี หรืออะไรต่างๆนะครับ ที่ต้องเป็นความร่วมมือกันก็งดไปนะครับ งดไปส่วนไหนที่ไทยสามารถดำเนินการได้ ด้วยตัวเราเองเราจึงดำเนินการ แต่ส่วนไหนที่ต้องขอความร่วมมือกับเขาเราก็งดไปนะครับ อันนี้ก็คือแนวทางของฝ่ายความมั่นคงครับ
คุณจิริพงษ์ยังได้บอกต่อนะครับว่าท่านนายกยังได้สั่งการให้กระทรวงกลาโหมใช้มาตรการทางทหารอย่างเต็มที่เพื่อพิทักษ์รักษาผืนแผ่นดินไทยและสั่งการให้กระทรวงการต่างประเทศดำเนินการประท้วงทักท้วงดำเนินการทางการทูตสื่อสารสร้างความเข้าใจกับนานาประเทศโดยเฉพาะประเทศที่เป็นผู้สังเกตการณ์ และนอกจากนี้นะครับยังให้กระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออวดำเนินการทำแผนซักซ้อมหลุมหลบภัยอย่างเป็นประจำเพื่อเป็นการเตรียมการหากเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นพร้อมกับสั่งการให้กระทรวงมหาดไทยดำเนินการให้ความรู้ความเข้าใจกับประชาชนในพื้นที่เจ็ดจังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาให้มีการเตรียมพร้อมในกรณีที่มีเหตุปะทะเกิดขึ้น
ในเรื่องของข้อสั่งการของท่านนายกนะครับมันก็เป็นเพียงการเตรียมความพร้อมในกรณีที่เราอาจจะมีการคาดการณ์ถึงสถานการณ์ทั้งดีและไม่ดีนะครับในพื้นที่เจ็ดจังหวัดชายแดนไทยกัมพูชานะครับมันก็ต้องมีการดำเนินการให้มันเป็นเป็นปกติเอาไว้ก่อนนะครับแต่ยังไม่ได้มีการสั่งการอะไรที่คิดว่าจะทำให้มีความตื่นตระหนกไม่ใช่นะครับเป็นเพียงการกำชับแล้วก็เป็นการเตรียมความพร้อมในกรณีมีเหตุเท่านั้นเองครับ
ขณะที่ล่าสุดนะครับมีข้อสั่งการจากนายนิรัตน์พงศ์สิทธิถาวรอธิบดีกรมการปกครองต่อสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาโดยให้เจ็ดจังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาเตรียมแผนพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลังและขอให้ปรับแผนจากครั้งก่อนให้สอดคล้องกับข้อเท็จจริงที่เคยเกิดขึ้นเพื่อความปลอดภัยของประชาชนรวมถึงให้ฝ่ายปกครองเป็นหน่วยงานหลักประสานการปฏิบัติกับทุกหน่วยและให้กำนันผู้ใหญ่บ้านอสชรบเฝ้าระวังหาข่าวทำความเข้าใจกับประชาชนไม่ให้ตื่นตระหนกจากข่าวปลอมและหากต้องดำเนินการตามแผนอพยพขอให้ดำเนินการด้วยความเรียบร้อยปลอดภัยไม่ให้เกิดความสับสน นอกจากนี้ยังได้เน้นย้ำให้ดูแลการสื่อสารในทุกระบบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองประจำอยู่ในพื้นที่รับผิดชอบตลอดเวลา